ไม่อยากว่าคงคุ้นถึง นี่จะเหนื่อยเลยเลยแล้วแต่ตอนนี่จะตอนไปแล้ว
แล้วบ่เอาไปแก่ของอยู่ แล้วห้องยาไข่คือบอกกินน่ะ
เขาหอบเป็นหนังตรงอ่ะ
ไข่ธรรมดา เอินไข่ งามบ่ค่ะงามบ่
เพราะว่าคนข้ามเราเป็นคน คนจังสี่คือว่าท่านเอาไข่เก่าเอาไข่ใหม่มันก็บ่ได้ออกสักเทื่อ
เนี่ยใครเนี่ยใครจะใครธรรมดา
มันไข่หลายบ่
บ่เฮาสิเอาไข่เก่าลงมากินปึ๊บ
ไข่ให้เราประมาณนี้มีอยู่สี่สิบห้าสิบไข่ตอนนี้
บัดนี้ก็เอาไข่ใหม่ไปแทนมัน
หนึ่งห้างสองห้างสามห้างสี่ห้างห้าห้างตอนนี้ไข่มีห้าห้าง แต่ไก่แม่ตั้งเจ็ดแปดแม่บ่ให้ ผักสักเทื่อให้แต่หมอบอย่างเดียวโอ้ให้แต่ไข่อย่างเดียวไข่ตลอดปี
ไข่จะมีสาพุ่น
นี่จ้ะวันไหนไข่ใส่ตลอด ต้องมาซีมต่อไปสิซีม
เอื้อมเออกินข้าวใจบ่นอเอื้อมแล้ว
เอาเอาเอาเดี๋ยวหลังมาซีม
อ้าวกู กูได้เห็น
เอ๊ บอกว่าให้ซีมซีมแต่ก็มีคนมาซีมมีคนหนึ่งเนาะ
แซ่บหมด
บ่มา
อืมพอดีพอดี
ไปหาหัวอาจารย์มาใส่ กูไปหาของแมวกินทุ่งไว้แห้งไปค่ะ
มาแม่กินข้าว
กินตำบักหุ่งเด้อจ้า